หลังๆคุณหมอที่พูฟแล้วเอาข้อมูลใหม่ๆมาจะเป็นทิศทางคล้ายๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับก็จะเน้นให้กินพืชให้เยอะขึ้นลดสัตว์ให้น้อยลงเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสรีระร่างกายหรือยีนของเรามันเป็นแบบนี้นะครับที่
ค่ะ ค่ะ มะเร็งอะไรบ้างที่อยู่ ที่เรากินเนื้อสัตว์แล้วเราจะเป็นได้อะคะ
อ่า เมื่อกี้คือลำไส้ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้นะนอกจากลำไส้ไอ verdoheme กับ ferriporphyrin นี้นะครับมันทำลายลำไส้ไม่พอนะมันแทรกผ่านเขาเรียกว่าเยื่อบุ tight junction ในลำไส้แล้วเข้าสู่กระแสเลือดดำในร่างกายเราเข้าสู่หลอดเลือดดำ portal vein แล้วไปที่ไหนชาร์จตรงไปที่ตับตอนนี้คือสารพิษที่ถูกอัปเกรดขั้นรุนแรงนี่คือไม่ได้อยู่ที่ลำไส้ที่เดียวไม่ได้ก่อมะเร็งลำไส้ได้ที่เดียวแต่กลับไปทำลายตับได้มากเพิ่มขึ้นอีกนะครับทีนี้ไอสารพิษรุนแรงตัวนี้พอมันไปที่ตับเนี่ยตับจะต้องคอยทำลายมันออกซึ่งตับยากมากนะครับต้องใช้กลูตาไทโอนเยอะมากต้องใช้กรดโคโลจีนิกเยอะมากใช้ทรัพยากรมากเขาเรียกว่าตับต้องล้างพิษเฟสสองมากเพิ่มขึ้นเฟสสองเนี่ยคือเขาเรียกว่า
ค่ะ
conjugation reaction ก็คือเอาโมเลกุลที่เป็นทรัพย์สินในร่างกายที่มีค่ามากเอาไปจับกับสารพิษแล้วเพื่อที่จะล้างสารพิษออกไปทีนี้การที่ตับต้องไปต่อสู้กับสารพวกนี้เข้ามามากเท่าไหร่ตับจะสูญเสียโมเลกุลต้านอนุมูลอิสระภาพรวมของร่างกายไปหลอดเลือดเราก็จะพังทลายเร็วขึ้นสมองเราก็จะตายเร็วขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะตายเร็วขึ้นทั้งหมดเพราะสารต้านอนุมูลอิสระถูกใช้สิ้นเปลืองมากกับสารพิษเหล่านี้แล้วนอกจากนั้นตับต้องใช้น้ำดีนะครับมหาศาลเลยในการฝัดสารพิษที่ถูกทำลายพวกนี้เหมือนขยะที่ถูกห่อถุงดำแล้วแต่ยังเอาออกไม่ได้เนี่ยฝัดออกไปผ่านระบบน้ำดีแล้วลงไปที่ลำไส้แล้วขับออกทางอุจจาระนะครับมันจะวนอยู่อย่างนี้นะครับทีนี้ปรากฏว่าพอเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะเขาแนะนำเลยว่าทำไมคนอายุพอเลยสามสิบห้าปีไปควรลดเนื้อสัตว์ลงทุกคนเลยนะถึงแม้ยังเลิกไม่ได้ต้องลดให้ได้มากๆเพราะ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าไอ้กระบวนการที่เราต้องฝัดชิ่งไอสารพิษเนี้ยที่ไหลจากลำไส้กลับไปให้เป็นภาระของตับนี่ครับมันจะทำให้ตับเราทำงานหนักแล้วตับจะทรุดเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราจะมีความสามารถในการจัดการสารพิษน้อยลงสารพิษจะคั่งในตับมากเพิ่มขึ้นเขาเรียกว่าภาวะสารพิษคั่งในตับนะครับหรือภาวะที่เรียกว่า
โอ้
oxidative cholestasis นะครับในทางการแพทย์ก็คือว่าเราจะคั่งไว้ด้วยสารพิษที่ทำลายไม่ได้คั่งที่ตับทีนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับมันจะทำให้ตับอักเสบเกิดภาวะ chronic inflammation คืออักเสบไม่หยุดไม่เลิกตลอดเวลา
อืม
ตับจะตายลงอย่างรวดเร็วโดยธรรมชาติตับมนุษย์ต้องตายอยู่แล้วปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่หลังอายุยี่สิบห้าเนี่ยตับเราจะหายปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาที่พอมีสารพิษพวกนี้ย้อนกลับเข้าไปทำลายตับเนี่ยมันจะตายมากกว่าปีละ
โอ้
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะตายปีละ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า เหมือนว่าเลขขึ้นไม่เยอะนะครับแต่ขึ้นมาแต่ละจุดเนี่ยอายุแทบจะหายไปห้าปีสิบปีเลยนะครับ
โอ
ที่จะต้องสั้นลงนะครับทีนี้พอเวลาที่ตับเราเริ่มอยู่ในสภาวะ
้
Cholestasis ในส่วนนี้นะครับตับที่ตายเยอะเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะตับแข็งตัว เกิดเป็นอะไรครับ ดี เอ็น เอ ตับ damage ถูกทำลาย พัฒนาสู่การเป็นมะเร็งตับได้ แล้วเวลาที่พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นที่ตับเราวิทยาศาสตร์รู้ไหมรู้ครับทุกวันนี้สามารถเจาะเลือดเราออกมาดูเวลาตับเราตายสภาพแบบนี้มากๆเนี่ยมันจะปล่อยโปรตีนตัวหนึ่งมาคั่งอยู่ในเลือด เรียกว่าค่า เอ แอล พี นะครับ เอ เอฟ พี อ่าขอโทษทีครับค่า เอ เอฟ พี เป็นค่าที่หมอ cancer mind หรือหมอมะเร็งเกี่ยวกับทางด้านสายมะเร็งตับเนี่ยใช้ตรวจการลุกรานของมะเร็งที่ตับว่าขึ้นหรือลงหรือกำลังกำเริบหรือไม่ค่าตัวนี้จะขึ้นลงตามการควบคุมของร่างกาย พอทีนี้ มีการที่ไปกินมังสวิรัติเลิกเนื้อแดงเลิกหมดเลยเลิกสัตว์หมดเลยแล้วไปกินมังสวิรัติกลายเป็นมันไม่เพิ่มไอโมเลกุลพิษจากลำไส้เข้ามาให้ตับต้องล้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอเริ่มล้นตับจะเริ่มเคลียร์ตัวเองทีนี้ทำให้ค่า เอ เอฟ พี ลดลงหมอ cancer mind ทั่วโลกจึงใช้มังสวิรัติเป็นตัวหลักเลยไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งตับนอกจากนั้นมะเร็งเต้านมก็มีความเกี่ยวข้องนะมะเร็งรังไข่อย่างเช่นเขาตรวจหาค่า
ค่ะ
ซี อี เอ นะครับหนึ่งสองห้า ซี เอ เอ สิบเก้าทับเก้า อาจจะเป็นคำศัพท์เทคนิคทางการแพทย์นะฮะจริงๆแล้วคือค่าพวกนี้สามารถตรวจความผิดปกติของโปรตีนในเลือดเวลาที่เกิด การบวนการพิษร้ายแรงพวกนี้เข้าไปทำลายร่างกายเรา เราจึงกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าเราแค่หยุดกินเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวอานิสงส์เกิดเลยเพราะเราไม่ไปทำให้สัตว์ต้องเจ็บสัตว์ต้องตายมันเลยไม่มีโมเลกุลบาปเหล่านี้เข้ามากัดกินร่างกายเราไงครับนี่คือวิทยาศาสตร์